เครื่องไม่หลวม ปากแหวนไม่ห่างซีลวาล์วดี รับรองไม่มีรั่วแต่รถเกิดอาการควันไหล จากกรณีที่เราลงคลิปคลิปนี้ไปนะคลิปนี้นะ พอเราลงคลิปไปปั๊บ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งเม้นเข้ามาว่ากรณีที่เราลงคลิปไปนั้นมันเกิดมาจาก ช่างคว้านไม่ดีเองจะไปโทษช่างคว้านได้ยังไง คลิปนี้เราเข้าข้างช่างคว้านเราเข้าข้างช่างคว้านนะมันไม่เกี่ยวกับว่ารถคันนี้จะไปคว้านมาจากที่ไหนมันไม่เกี่ยวว่ารถคันนี้คว้านมาหรือไม่คว้านมาจากกรณีที่เราบอกไปว่ารถ น้ำมันเครื่องไม่แห้ง น้ำมันเครื่องมีอยู่นะลูกดีแหวนดีซีลวาล์วดีเขาเพิ่งไปทำเครื่องมาแต่เกิดอาการควันไหล ในเคสนี้แหละ นะเขาไปทำเครื่องมาควันมันไหล คำว่าควันไหลเนี่ยมันไม่ได้ไหลตั้งแต่วันแรกที่เขาไปทำเครื่องมาแต่ใช้งานมาเกือบปีควันมันถึงเริ่มมีอาการไหลสาเหตุมันเกิดมาจาก ไอ้ลูกค้า มันไม่ยอมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันทำให้น้ำมันเครื่องตกตะกอนเป็นโคลนตมเป็นยางเหนียว แล้วไอ้ยางเหนียวตัวนั้นอ่ะมันวิ่งไปเกาะอยู่ที่แหวนลูกสูบ มันทำให้แหวนติดตุยคาร่องเกิดอาการควันไหล แล้วเองอ่ะ เป็นช่างยังไงถึงไปโทษช่างคว้านเขาคลิปนี้ โดยปกติแล้วเราเนี่ยจะเป็นคนแซะพวกช่างคว้านมากกว่าแต่คลิปนี้เราเข้าข้างช่างคว้าน เพราะว่ารถเขาขี่มาปกติจะเป็นปีอยู่แล้ว จู่ๆมันมาควันเพราะอะไรควันเพราะว่ารถคันนี้ไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะทำให้น้ำมันตกตะกอนเป็นโคลนตมเป็นยางเหนียว นะดังนั้นในเคสกรณีแบบนี้ เราเข้าข้างช่างคว้าน นะเราอยู่ทีมช่างคว้านเลยแหละเพราะว่าในกรณีที่เราทำคลิปลงไปเราแซะช่างด้วยกันทั้งหมดเลยเฉพาะพวกที่ทำงานมั่วๆเท่านั้นเราถึงแซะ เราถึงไปด่าเขาแต่ในเคสเนี้ย เราจะด่าไอ้เจ้าของคอมเมนต์นี้แหละเนี่ยมันเม้นเข้ามาได้ไงไปโทษช่างคว้านก็แหวนมันติดคาร่องเราถอดลูกสูบแหวนออกมาทำการล้างพอล้างแล้วประกอบเข้าไปควันมันก็หาย โอเคไหมทีนี้อย่าไปโทษช่างคว้านเขาอย่าไปโทษสุ่มสี่สุ่มห้า งานของช่างคว้านถ้าเขาพลาดเราจะด่าเอง นะแต่อันนี้มันไม่ใช่งานของช่างคว้านเขามันเป็นเรื่องของลูกค้าเขาไม่ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ มันก็ต้องมีปัญหาเรื่องของน้ำมันเครื่องตกตะกอนเป็นโคลนตมเป็นยางเหนียวซึ่ง มันก็ไม่ได้เกี่ยวด้วยกับกรณีที่ว่ายางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ นะยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่สึกหรอแล้วมันไปเป็นยางเหนียวเกาะอยู่ที่แหวนมันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวอยู่ตรงที่ว่า น้ำมันเครื่องมันไม่เปลี่ยนถ่ายตามระยะพอไม่เปลี่ยนถ่ายตามระยะไอเซ็นเซอร์ความร้อน ไอเซ็นเซอร์ความร้อนมันจับได้ว่ารถร้อนมันก็ต้องไปสั่ง ECU เอาน้ำมันเบนซินนะไปสั่งลดความร้อนของเครื่องยนต์ พอเอาน้ำมันเบนซินไปสั่งลดความร้อนของเครื่องยนต์มันเป็นยังไง มันเผาไหม้หมดไหมส่วนผสมมันหนาน่ะ มันเผาไหม้ไม่หมดมันก็เป็นเขม่าอยู่ที่หัวลูกสูบเวลาแหวนมันเคลื่อนขึ้นไปเนี่ย เวลาเครื่องยนต์ทำงานเนี่ยลูกสูบแหวนมันเลื่อนขึ้นไปเลื่อนลงมาเนี่ย ไอแหวนตัวล่างขออภัยอันนี้ลูกสูบ2จังหวะนะยืมมาใช้ก่อนเวลาลูกสูบมันเลื่อนขึ้นไปไอแหวนลานปกไอแหวนลานเนี่ยแหวนน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็จะกระจายน้ำมันเครื่องใส่กระบอกสูบ เวลามันเลื่อนลงมามันก็กวาดเอาเขม่าผสมกันกับน้ำมันเครื่องลงมาแล้วมันจะไปที่ไหนอ่ะ มันก็มาอยู่ในร่องแหวนเพราะว่าแหวน ไอแหวนลานแหวนน้ำมันเครื่องอ่ะ มันเป็นตัวกักเก็บน้ำมันเครื่องไว้ชโลมกระบอกสูบ นั่นแหละปัญหามันเกิดขึ้นมันเกิดจากตรงนั้นโอเคไหมเข้าใจยังทีนี้แล้วไปด่าช่างคว้านเขาทำไม ถ้ามันคว้านมาไม่กลมคว้าน ฟิตหัวหลวมท้ายโอเคจะด่าช่างกึงช่างคว้านไม่ได้ว่า ถ้ามันขัดมาฟิตเกิน เราก็ไม่ได้ว่าท่านอยากจะด่าไปแต่ในเคสแบบนี้รถเขาขับมาดีๆเขาใช้มาเป็นครึ่งปีแล้วทำเครื่องมาน่ะ ควันมันไม่ไหลมันเพิ่งมาไหล จะไปด่าช่างคว้านมันด่าไม่ได้เข้าใจไหมแล้วอ้างแล้วแอบอ้างตัวเองว่าขึ้นชื่อว่าช่างด้วยเนี่ย คุณเป็นช่างยังไงอ่ะ ไม่เคยเจอเลยหรือแหวนติดตุยคาล่องเนี่ยไม่เคยซ่อมเลยหรือรถอ่ะ ก็แปลกคนเนาะนึกอยากจะด่าใครก็ด่าเคยด่าตัวเองบ้างไหมว่ากูซ่อมรถไม่เป็นกูเสือกไปชี้โม้ในช่องของคนอื่นเนี่ย เคยคิดไหม ถ้าคนเรามันเก่งจริงมันก็ต้องกล้าเปิดช่องกล้ามาคุยกันเอาเหตุผลมาคุยกันกับคนอื่นไม่ใช่ว่า หัวหดแล้วไปด่าคนอื่นในช่องของคนอื่นใช้พื้นที่ของคนอื่นโอ้ยอะไรเนาะ นะก็ไม่มีอะไรในคลิปนี้นะเราตอบคอมเมนต์ให้แทนช่างควาน นะเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของช่างควานไง มันไม่ใช่ความผิดของช่างควานเราตอบแทนเลยนะแต่ถ้าช่างควานคว้านมาท้ายหลวมหัวฟิตเมื่อไหร่ ต้องได้เอาค้อนตอกลูกสูบเข้าเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ ได้งัดกับเราแน่นอนนะบอกไว้ก่อนนะก็เอาละนะในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ระบายความอัดอั้นในใจแทนช่างควานไม่ใช่ว่าจู่ๆอยากจะไปด่าเขาก็ด่าไล่เลยมันไม่ใช่มันต้องมีเหตุมันต้องมีผลถึงจะไปว่าให้เขาได้ทีนี้ไอ้คนที่ว่ามันก็ซ่อมรถไม่เป็นด้วยสิแอบอ้าง ถ้าคนซ่อมรถเป็นเขาก็รู้กันอยู่นะ มันเขาก็รู้กันอยู่ทุกคนแหละเวลาที่ น้ำมันเครื่องรถไม่เคยน้ำมันเครื่องขาดแต่มีอาการกินน้ำมันเครื่องให้ถอดออกมาล้างแหวนรางก่อนเจาะรูเพิ่มที่ลูกสูบเนี่ยลูกสูบเนี่ยใต้แหวนเนี่ยเขาเจาะรูเพิ่มอีก3รูเลยเนี่ยนะเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวให้ดู ไม่รู้ว่าไอ้ลูกนี้เขาเจาะมาหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาเจาะรูอีกเพิ่มอีก3รูเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาเรื่องของอาการ ควันไหลได้นะถึงแม้ว่ารถแหวนมันจะปกติแต่ว่าร่องแหวนมันเล็กแล้วก็รูข้างในเนี่ยมันจะมีรูระบายน้ำมันเครื่องอยู่ข้างในเนี่ย มันระบายออกไม่ทันเขาก็เลยมาต้องมาเจาะช่วยตรงเนี้ยนะนี่ก็คือวิธีการแก้ไขในกรณีที่รถควันไหล มันไม่ได้เกี่ยวกับช่างควาน ช่างควานเขาควานมาดีแล้วรถเขาขับมาครึ่งปีแล้ว นะรถเขาขับมาครึ่งปีแล้วมันเพิ่งมาออกอาการ นะแล้วไอ้ที่แหวนติดตุยคาร่องก็เราก็บอกไปแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกันมันไม่ได้เกี่ยวกันกับยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ที่มันสึกหรอที่มันเปื่อยที่มันละลายลงไป นะถ้าคุณจะไปโทษยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่นะมันมีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งไปโทษยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ ไอ้มีโอไอ้คิกสกูปปี้ มันไม่มียางกลิ้งโซ่ไม่มียางกดโซ่ไม่มีขี้ผ้าคลัตช์ไม่มียางย้ำคลัตช์ไม่มียางกระแทกคลัตช์แหวนมันยังติดคาร่องได้ เห็นไหม นั่นก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดขึ้นจากอะไรล่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับมันก็เกิดขึ้นมาจากเรื่องของคนไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทำให้น้ำมันเครื่องตกตะกอนเป็นโคลนตม อีกส่วนหนึ่งเครื่องยนต์มันร้อนจัดน้ำมันเครื่องมันอาจจะพร่องลงมา ลดระดับลงมาตามอายุการใช้งานเครื่องมันร้อนพอเครื่องมันร้อนเซ็นเซอร์ความร้อนมันจับตรวจจับได้มันก็ต้องสั่งเอาน้ำมันเบนซินมาทำการ ลดความร้อนที่เขาเรียกว่ารถติดโหมดศูนย์นั่นแหละ ถ้ารถคันไหนน้ำมันเครื่องแห้งน้ำมันเครื่องขาดมันจะติดโหมดศูนย์มันจะติดเครื่องได้ ขับขี่ได้ประมาณ20เร่งเกินนั้นมันจะวูบสะดุดเพราะว่าส่วนผสมมันหนา ถ้าคุณมาคืนสภาพคุณ reset มันก็จะกลับไปเป็นปกติ นะอันนี้เราพูดตรงๆเอาละคลิปนี้จบไว้เท่านี้สวัสดี FC ทุกท่าน